ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊กนะคะก็จะมาส่งมอบ รถ VIGO CHAMP นะคะ ตัวนี้เลยให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะ หนูขอสอบถามลูกค้าสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูขอสอบถามพี่บรรจงนิดหนึ่งว่า ประทับใจในการออกรถที่เต็นท์ V88 ไหมแล้วก็ประทับใจในตัวเซลล์ไหมเอ่ย
ครับ ครับผม ครับผมก็บอกตรงๆครับว่าประทับใจมากแล้วก็ชอบนะครับตามเรื่องให้ทุกอย่างเลยแล้วก็ตัวผมเองนะครับก็ติดแบ็คลิสต์แล้วก็ติดแท็กของออมสินนะครับประมาณ50,000แต่ทางเซลล์ทางร้านก็ดันให้ผมผ่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วชอบรถ VIGO CHAMP ตัวนี้ไหมคะ
ชอบมากเลยครับ
คุณพี่บรรจงประทับใจ รถของหนูมากน้อยไหมคะ
ชอบมากเลยครับผมประทับใจมากเลย
แล้วก็ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับเต็นท์ของหนู แล้วก็การออกรถใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
จบที่4,000ครับไม่มีเกินเลยครับไม่มีบานปลาย
นะคะจิ๊กขอตัว ไปส่งมอบรถลูกค้าให้กับลูกค้าก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ